สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะ จะเป็นในเรื่องของพูดเพราะนะคะ ก็จะอยู่ในบทที่แปดของ หนังสือภาษาพาทีนะคะ จะอยู่ในหน้า แปดสิบนะคะ หน้าแปดสิบเด็กๆสามารถเปิดดูพร้อมกันได้เลย ใช้หนังสือสองเล่มนี้ในการเรียน เด็กๆดูคำนำเรื่องนะคะ อยู่ในหน้าแปดสิบ โดยครูจะเปิดคลิป ให้เด็กๆได้ดูนะ แล้วเด็กๆสามารถอ่านออกเสียงตามคลิปได้นะคะ แต่ในขณะที่อ่าน เราก็ปิดเสียงไมค์นิดนึงนะ เพื่อที่เพื่อนที่ดูย้อนหลัง จะได้ ดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ในคลิปก็จะมีคำนำเรื่อง มีรูปภาพประกอบให้เราได้ดู ในขณะที่เนื้อเรื่องเขาอ่านให้เราฟังนะคะ
พูดเพราะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีเรื่องพูดเพราะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังนั้น เรามาทบทวนคำนำเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจาก ลูก
รออู รอลูก
แย่ง โกรธ
กรอโอ
ประตู
ประตู
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ตลิ่ง ต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
ตะลิ่ง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้แสดงความคิดเห็นจากคำถามที่กำหนดให้ พูดเพราะในความคิดของน้องๆเป็นอย่างไร
คิดมันอะไรเลย
การพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวาน ไพเราะ เสนาะหู คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าพูดเพราะในความคิดของน้องๆกับเรื่องต่อไปนี้จะตรงกันหรือเปล่า ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆ มาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัวที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม
ไอที่มันเป็นรูปช้างใบว่าใบบัวใบบัวใช่ปะ
ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก
คำนำ
ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู
จาก เรื่อง กออูกอลูก
เด็กๆหัวเราะชอบใจ
โ
มีเสียงเอะอะดังขึ้น
ปะตอ
พลายทะแนะ
อู ปะอู
ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป
บอล ตาลิง
มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม มาถึงตรงนี้ น้องๆลองคิดสิคะ ว่าทำไมจู่ๆพลายทะแนะถึงวิ่งขึ้นมาจากน้ำ เอาละค่ะน้องๆ มาดูกันนะคะ ว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า ควานโพ พ่อของภูผา บอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้ว ว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น เมื่อน้องๆฟังเรื่องพูดเพราะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
เล่นเกมสนุกๆกันนะคะ
อ่ะทีนี้นะคะ อ่ะครูจะถามเพื่อทบทวนเนื้อเรื่องนะ อ่ะครูถามว่าวันหยุด ภูผากับเพื่อนๆไปไหนเอ่ย ไปไหนคะ ไปเล่นอะไรคะ
ไปเล่นฟุตบอลค่ะ
อ่ะไปเล่นฟุตบอล อ่ะทีนี้ระหว่างที่เล่นฟุตบอล อ่ะใบโบกกับใบบัว
เปิด
ใช้อะไรตีลูกบอลคะ
งวงค่ะ
อ่าใช้งวงตีลูกบอลให้เข้าประตูนั่นเอง อ่ะ นี้ถามต่อ อ่ะ แล้วก็ ระหว่างที่ เด็กๆเล่นบอลเนี่ย มีใครวิ่งเข้ามา
ช้างค่ะ
อ่าช้าง ช้างอันนี้มีชื่อว่า
ใบโบกค่ะ
พลาย พลายอะไรคะ
พายทะเลค่ะ
พลาย อ่า พลายทะแนะ
ค่ะ
พลายทะแนะเป็นช้างหนุ่ม ก็แสดงว่าเป็นช้างเพศผู้หรือเพศเมีย
เพศผู้ค่ะ
อ่า เพศผู้นะคะ
ผู้ค่ะ
ช้างหนุ่มก็คือช้างเพศผู้ เขาวิ่งมาจากไหน วิ่งมาจากไหนคะ
น้ำค่ะจากน้ำค่ะ
อ่า วิ่งขึ้นมาจากน้ำ แล้วเขาไปหยุดที่ไหน พลายทะแนะไปหยุดที่ไหนคะ
กลางสนาม
อ่ากลางสนามฟุตบอล
ค่ะ
แล้วมี อืม มีใครวิ่งตาม เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ควานช้างค่ะ
อ่าควานช้าง
ช้างค่ะ
อ่า ควานช้างวิ่งตามมา แล้วควานช้างทำอย่างไร
พูดเพราะค่ะ
อ่า อ่าพูดเพราะๆกับช้าง
พูดค่ะ
แล้วก็มีการลูบขาใช่ไหม ใช่ปะคะ
ลูบขาลูบงวงค่ะ
ลูบขาลูบงวง อ่า พูดเบาๆ พูดเพราะๆ ช้างพลายทะแนะก็เลยทำไม
ลงไปในน้ำต่อค่ะ
ยอม อ่า ยอมกลับไปอาบน้ำ อ่า ทีนี้ ทีนี้เด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ย ได้รู้แล้วว่าช้างชอบคนที่พูด
ทางไทยของเจ้าก็ได้
เพราะค่ะ
แต่บ่สูง
อ่าพูดเพราะ
บ่
แล้วเด็กๆ
สูง
เพราะค่ะ
ชอบคนที่พูดเพราะไหมคะ เด็กๆชอบคนพูดเพราะไหม
ชอบ ชอบค่ะ
หรือ หรือชอบแบบดุๆ เอาแบบไหนดี หา
ไม่ชอบค่ะ
เอา เอาแบบคนพูดเพราะเนาะ
ไม่ชอบ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ ดูต่อนะ เล่มสีม่วงนะคะ เล่มสีม่วง
เรียนม่วงมา
อ่ะเด็กๆเปิดหน้าสิบสาม
เรียนมาค่ะ
หน้าสิบสามนะคะ
จะเรียนแบบ แก่
หน้า
ถึงหก
สิบสาม
หน้าสิบสาม
เดี๋ยวคือบ่
ห้าสิบสามถึงสิบหกค่ะ
จ้า หน้าสิบสามถึงสิบหก
โอ้ยไม่รู้
เพราะมันเป็นการตอบคำถามที่ไม่ยาวมาก บางหน้าก็แค่เติมเลขเองนะคะ อ่ะ ในส่วนของหน้าสิบสามนะ อ่า โจทย์เขาบอกว่า เขียนเลขไทย หนึ่งถึงห้า ลงในรูปฟุตบอลนะคะ
สังเกตดู
โดยต้องเรียงตามลำดับเนื้อเรื่อง
อันใดดู
อ่ะ เดี๋ยวครูอ่านบรรทัดแรกให้ฟังก่อน บรรทัดแรกบอกว่า
สาม
ใบโบก ใบบัว ใช้งวงตีลูกบอล บรรทัดที่สองบอกว่า ภูผา เล่นฟุตบอลกับลูกช้าง บรรทัดที่สามบอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ อ่า ลูกฟุตบอลลูกที่สี่นะคะ บอกว่าพายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม และลูกบอลที่ห้าบอกว่า ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พายทะแนะ อ่ะ ในห้าบรรทัดเนี้ย เขายังไม่ได้เรียงเลขให้เรา อ่ะ เด็กๆคิดว่าบรรทัดไหนเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่ง
บรรทัดที่สองค่ะ
บรรทัดที่สองก็คือภูผา
บรรทัด
เล่น
เป็น
ฟุตบอลกับลูกช้าง
เด็ก
อ่ะ ถูกต้องเลย
หนึ่ง
เด็กๆก็ใส่หมายเลขหนึ่งนะคะ เลขไทยนะ
ใบบัวใช้งวง
เลขไทยนะ อ่ะ หลังจากที่เล่นฟุตบอลเสร็จแล้ว มีอะไรต่อ
ต่อไปก็ ใบโบกใบบัว
ตัว
ใช้งวง บอล
อ่า ใช้งวงตีลูกบอล
บอกใบบัวค่ะ
เป็นเหตุการณ์ อ่า ใส่เลขสองเลย อ่ะ ต่อไป ข้อสาม ข้อสามคือบรรทัดที่เท่าไหร่
บรรทัดที่สาม
ที่สาม หรือที่สี
บรรทัด่
สามหรือสี่
ที่สามค่ะ
อันไหนแน่ ใครใครมาก่อน
ไปทางนี้
ค่ะแม่ค่ะ
อ่า พายทะแนะวิ่งไปอยู่ที่ กลางสนามเป็น
กีฬาฟุตบอลค่ะ
อ่า เป็นเหตุการณ์ที่สาม อ่า ใส่หมายเลขสามเลย
ไป
อ่า เมื่อพายทะแนะไปหยุดที่กลางสนามแล้ว แล้วยังไงต่อ
ไป
ควานช้างตามค่ะ
ควานช้าง
ไปลูกขาค่ะแล้ว
อ่าควานช้างเข้าไปลูบขา
งวงค่ะ
ลูบงวง อ่า ใส่หมายเลขสี่
ต้องเรียนอันนี้เขาให้ส่งต้องส่งการบ้านทุกวัน
และ หมายเลขห้าก็คือช้างชอบคนพูดเพราะ
ช้างชอบคนเพราะค่ะชอบเพราะนั่นแหละค่ะ
อ่า ห้า
ค่ะ
อ่ะ ต่อมา เสร็จเนาะ
คนนี้
หน้าต่อไปนะคะ อ่า หน้าต่อมา ข้อที่สอง เขาให้เราเลือกคำ
ใช่ อย่างอันนี้ทำไปพอ
นำไปเติมใต้ภาพนะคะ
ถ่ายไปแล้ว
อ่าก็จะมีคำศัพท์ว่าเด็กๆ ทุกคน พ่อแม่ ช้าง อ่ะ ภาพแรก ภาพแรกภาพอะไรเอ่ย
อันนี้ก็บอกว่า
มีผู้ชาย
ไอตอนนี้
เด็กๆค่ะ
มีผู้หญิง
อันนี้
อ่ะ เป็นภาพเด็กๆ อ่ะเติมคำว่าเด็กๆลงไป
ในช่องว่างสี่เหลี่ยมถูกต้องตามเนื้อหา
แม่ไม่ต้องเจ็บไปไหนแล้ว
ภูผาพาเพื่อนไป ที่ริมตลิ่งเพราะ มีลานกว้าง
อ่ะภาพที่สอง
พ่อแม่ พ่อแม่ค่ะ
อ่ะพ่อแม่
ค่ะ
อ่ะใส่คำว่าพ่อแม่ อ่ะภาพที่สาม
ทุกคนค่ะ
อ่ะทุกคน
ทุกคนค่ะ
และภาพที่สี่
ช้างค่ะ
อ่ะช้าง
ช้างค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเพื่อนเขียนก่อน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาดูน้ำหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปนะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะหน้าต่อไป เขาให้เราเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อ่ะข้อที่หนึ่งถามว่า พายทะแนะโกรธเพราะ โกรธเพราะอะไร อ่ะบรรทัดแรกบอกว่าควานช้างพูดไม่เพราะ
ภาษาคือ
หรือว่าบรรทัดที่สองไม่ชอบอาบน้ำ
เพราะ พูดไม่เพราะ
อ่ะควานช้างพูดไม่เพราะ
ค่ะ
เราก็
ค่ะ ไม่เพราะ
ติ๊กเครื่องหมายถูก อ่า ในกรอบแรก
พูด
อ่ะข้อสองบอกว่าภูผา พาเพื่อนช้างไปเล่นที่ริมตลิ่งเพราะอะไร บรรทัดแรกบอกว่า
เพราะมีลานกว้างค่ะ
มีลานกว้างหรือมีไร่อ้อย อ่ะมีลานกว้าง
มีลานกว้าง
อ่ะก็ติ๊กถูก มีลานกว้าง
พอคุณกว้าง
อ่ะข้อสาม ควานช้างลูบขาลูบงวงพายทะแนะเพราะอะไร
คือช้าง
ทักทายช้างหรือว่าปลอบใจช้างคะ
เย็นๆค่ะ ใจช้างค่ะ
อ่าปลอบใจช้างให้ใจเย็นๆนั่นเองนะ
ค่ะ ปลอบใจค่ะน้ำเย็นๆก็ยินดี
อ่าข้อที่สี่ ภูผาชวนเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลในวันหยุดเพราะอะไร ระหว่างไม่ต้องไปโรงเรียนหรือว่าไม่ต้องเฝ้าบ้าน
ไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะ
อ่า ไม่ต้องไปโรงเรียน เพราะว่าเป็นวันหยุดนั่นเอง ติ๊กถูกเลย
อยู่
อ่ะ อ่า ต่อไปนะ
ไม่รู้หนัง หลังอ่ะเขาเรียกว่า
อ่า หน้าต่อมา หน้าสุดท้ายของเรา
ท้ายของ หน้าสิบสามถึงสิบหก
อ่า เขาบอกว่าเด็กๆคิดว่าช้างเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ช้างทำอะไรได้บ้างคะ
เดินได้ เดินได้ค่ะ
ฮะ เด็กๆเคยเห็นช้างวาดรูปไหม เคยเห็นตามในข่าวไหม
เคยค่ะ เคยค่ะ
อ่า สมมุติคำตอบแรก ครูบอกว่าช้างวาดรูป
ค่ะ
อ่า ช้าง ช้างเขาสามารถฝึกให้วาดรูปได้นะ แล้วเขาสามารถประมูลเป็นเงินเพื่อเอานำมาซื้ออาหารให้ช้างก็ได้ วาดรูประบายสีอย่างเงี้ย ช้างทำได้นะ
เดี๋ยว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 
อ่า ต่อมาช้างทำอะไรได้อีก
มาครูไปข้อที่สองเลยบ้างบ้างอ่ะ
เคยเห็นช้างใส่ชุดไหม ใส่กระโปรงไหมคะ
เคย
อ่า
ค่ะ
แล้ว แล้วเขาก็เปิดเพลงให้ช้าง ให้ช้างทำอะไรเอ่ย
ร้องเพลงค่ะ
ให้เพลงทำอะไร ให้ช้างทำอะไร อ่า ให้ช้างเต้น
เต้นค่ะ เต้นค่ะ
อ่า มีนะคะ บาง บางสถานที่ที่เขามีการแสดงโชว์ช้างอ่ะ เขาจะมีให้ช้างได้เต้น
ฟังกัน
อ่า ช้างทำอะไรได้อีก
ไม่ใช่
อะไรได้อีก
เดี๋ยวนั้น
อ่า
ฟัง
อ่า เคยเห็นช้างเล่นฟุตบอลไหม
เคยค่ะ
อ่า เห็นเมื่อกี้นี่เองใน
ค่ะเคย ไป ค่ะ
ในเนื้อเรื่องในคลิปของเราใช่ไหมอ่า
คนยักษ์นะคะ
เล่นฟุตบอล บางทีก็มีการออกข่าวนะ ว่าช้างเตะฟุตบอลเข้าประตู เล่นฟุตบอล
ใช้ ใจเดียว
นะเขียน
รอบรั้วไปค่ะ
โอเค เขียน
อ่ะ เขียนเลย
ลูกไปเขียนว่า
เล่นฟุตบอล
พยายามเขียนด้วย
ตัวเมียนี่ คุณครูขานี่มันตัวเมียไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่มันตัวเมียเพราะมันไม่มีงา
ไม่มีงาใช่ไหม อ่า อ่าต่อมาช้าง
มันไม่มีงา
เคยเห็นช้างขี่รถโชว์ไหมคะ แต่ต้องเป็นรถคันใหญ่
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ
ๆมี
เคยค่ะ
มีในคลิปนะคะอ่า
ไม่เคยเลยเห็น
เด็กๆสามารถเปิดคลิปช้างที่ขี่รถก็ได้นะ แต่ช้างเนี่ย
อืม
เขาจะต้องใช้รถที่คันใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็มีประมาณสามล้ออย่างเงี้ย เขาก็ ใช้ขาของเขาขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆขี่
ถ้าใช้จักรยานยางแบนแน่
เออ แต่แต่ต้องเป็นล้อที่ใหญ่ๆมากเลยอ่ะ ใหญ่
โอ้
มากๆ อันนี้เขาก็ต้องฝึกมาก่อนถึงถึงจะขี่ได้นะคะ
ครูคะ ผู้ชายนั่งจักรยานไปนี่หักพอดีค่ะ ไม่ได้เหลือสักซากค่ะ
ต้อง ต้องเป็นรถที่คันใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีความแข็งแรง
ตายเนี่ย
อ่า
เท่าช้างอะค่ะ
โอ้โอเค
อ่าและข้อสุดท้ายนะ การแสดงช้างโชว์
โอ้
บางที่บางที่ที่เขาให้แสดงช้างอ่ะ เขาจะมีให้อ่าเป็นบ่อตู้กระจกแล้วก็ช้างก็ลงไปว่ายน้ำต้มเต้มต้มเต้มอยู่ในนั้นก็มีนะ การแสดงของเขา
มันยาวเกินอ่ะ
นะหนูหนูต่อข้างล่างตรง ว่างๆนี่ก็ได้ เขียนต่อข้างล่างเนี่ยอ่า
ถ้าทุกคนทำเสร็จหมดก็จบแล้ว
อ่าก็จบก็ไม่มีการบ้าน เดี๋ยวเราก็แค่ถ่ายรูปใส่ในอัลบั้มเหมือนเดิม เพราะเดี๋ยวครูก็จะเข้าไปตรวจในอัลบั้มของเราแต่ละคนนั่นแหละ
เสร็จแล้วค่ะ
มาเขียนให้เสร็จ
รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราได้มาแคปหน้าจอ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมไม่กดดินสอให้เข้ม
เขาที่มาเป็นเด็กเพื่อน ใช่ไหมอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้ว เก้าโมงครึ่งเหรอ ไม่เงิน
โอ้ย เล่นกัน
ศูนย์กับเลขเก้าแล้วก็เลขสองแล้วก็เลขห้ามันเรียก มันเรียกว่ากี่โมงอ่ะ
หนูไม่ตั้งใจทำเรียนนะคะ
นะคะ
ค่ะไปทะเลเลยค่ะเต็มช่องพอดีเลยค่ะ
อ่า อ่า ทีนี้เรามาแคปหน้าจอกันนะ
ค่ะะ
เตรียมตัว
นี่
ตัวเตรียมตัว อ่าท่าที่หนึ่งอ่าท่าที่หนึ่งก่อน
แม่เราแม่แม่
ท่าที่หนึ่งพร้อม พร้อมอย่างนับหนึ่ง นับสองนับสามค่ะ อ่าอ่าท่าที่สอง ท่าที่สองเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ยังเอายังเอายัง อ่านับหนึ่ง นับสองนับสามค่ะ อ่า อ่ะเด็กๆมีอะไรถามไหม ไม่ถามเดี๋ยวครูถาม
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีงั้น
มี ค่ะ
อ่าครูถามหน้า
ทำไมมันน้อยจังเลยคะครู
อะไรนะคะ
ทำไมมันน้อยจังเลยคะ
อะไรนะ ทำไมน้อยใช่ไหม อ่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเยอะกว่านี้เพื่อนคนอื่นไม่ทันนะคะ อ่า
ค่ะ
อ่าครูถาม
อยากเป็นเด็กค่ะ
ครูถามกนกพร
คุณครูคะทำไมต้องสั่งสั่งว่าคือ
อ่าถามกนกพร ถามว่าถามว่าถามว่า
ตัวเป็นไร
ช้างช้างใช้อะไรในการเตะฟุตบอล
ง่วงค่ะ
อ่าใช้งวงนะคะ อ่าถามลลิตา ถามลลิตาว่า ช้างหนุ่ม ที่เข้ามาอยู่กลางสนามอ่ะ ชื่อว่า ชื่อว่าพลายอะไรคะ
ไอทะเนะค่ะ
อ่าพลายทะแนะ อ่าถามนิตยาถามนิตยานะ
หนูจำได้
อ่า ทำไมทำไมพลายทะแนะถึงวิ่งขึ้นมาจากน้ำคะ
เฮ้ยกลัวน้ำค่ะ
ขอค่ะ
อ่าเพราะว่าควานช้างเขาพูดไม่เพราะ อ่าถาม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 ใครดี ใครพร้อมตอบ ใครพร้อมตอบยกมือ ชนิการอ่าให้ชนิการตอบบ้างอ่าชนิการนะ แล้วควานช้างทำยังไง ให้พลายทะแนะเนี่ยหายโกรธ ควานช้างทำยังไงให้พลายทะแนะหายโกรธคะ
ค่ะลูกวัวค่ะ
อ่าลูบขาลูบงวงแล้วก็พูดทำไมคะ พูดเพราะๆอ่า
พูดพอค่ะ
นะคะ ทีนี้ ทั้งเพื่อนๆแล้วก็ภูผาเนี่ย เขาก็เลยต้องทำไมคะ ต้องพูดพูดให้ ให้เพราะอ่าถ้าพูดไม่เพราะเดี๋ยว ช้างก็จะทำไม
โกรธค่ะ
อ่าโกรธ ไม่พอใจวิ่งหนีอีกนะคะ อ่า นี่ก็คือเนื้อเรื่องโดยสรุปอีกหนึ่งรอบนั่นเอง อ่า วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊าย บาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ